แล้วก็
นี่ปะตัวต่อไป
ใช่ไอตัวเทนเซอ่ะ
main step
อืมอืม
แป๊บหนึ่งอ่านไม่ออก
เออ
สามารถเซตไม่จ่าย
เซต
เซตฟรี
คอสสีเขียว
ไม่จ่ายค่าคอร์ส
ใช่ไหมเซตไม่ใหญ่คอร์สเซตฟรี
มิลาด
อืม
เหลืองเขียว 1 บาท
แล้วก็
ใช่
นอนหนึ่ง
นอนหนึ่งตัว
ใช่
โหนอนแม่งก่อนเลยครับ <laughs> นอนก่อนตี
<chuckles> ก็เนี่ยแล้วก็เทนเซนะ
เริ่มแท็ก
เริ่มมาจากสเต็ปอืม
จ่ายสองเทนเซจ่ายสองลูกเทนเซ
ใช่
ได้ลุกด้วยนะ
ใช่ ใช่ลูกเทนเซ
มาด้านนี้
อืม
บอกว่าส่งตัวนอนหนึ่งตัวสปีดแอนิเมตใต้กองหลังจากนั้นก็คือต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วค่อยทำต่อคือมุกหลุมแล้วก็มาตี
ทุบหลุม
อืม
ได้วอล1 เม็ดวาง reserve ด้วยการเอาวอล1 เม็ดวาง reserve
ตอนหนึ่งเมตรหาเอฟเฟเบิร์ดไม่ทำงาน
เบอร์ไม่ทำงานอันนี้ไม่ได้บวกนะ
ใช่
เสียอะไรวะ
เก่งไงครับเก่งไง
อืม
ครับ
บอกเลย
ก็คอร์สสี่นะมันก็เป็นน้องๆกับคอร์สห้าแหละแต่มันได้นอนใน main เลยไงแล้วเราได้แปะมิลาด้วย
อ๋อ แล้วถ้าเทียบกับคอน5ตัวเก่าที่มันวางมิลาได้คอ
ตัวนี้ถูกกว่า
ตัวนี้ใช่ใช่ถูกกว่า
จริงอ่ะ
ถูกกว่า
เก่งกว่า
มันก็อารมณ์คล้ายๆคือกันอีกตัวหนึ่งคือปั๊มคอไงแต่อีกตัวเนี้ยคือมาเอามาจับนอนอีกฝั่งอ่ะมันจะแบบ combo กับอีกตัวที่บอกว่าต้องนอนก่อนถึงจะทำได้นะอันนี้ต้องทำงี้นะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เออมันคือนอนใน main เลยไม่ต้องแบบพึ่ง Attack Step นอนอารมณ์ประมาณนี้
อ๋อ
แล้วเราตัวเก่าอยู่หน้าใส่ป่ะคอน5
ก็ใส่ได้ต้องดูด้วยว่าเออเราควรจะปรับอะไรใส่แบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยหรือไม่ก็เต็มเลยเราต้องดูด้วยไงว่า
แต่ว่า
เราจะเล่นท่าไหน
ให้แอดโฮจัดให้ดูไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอดู
เฮ้ย
แอดโฮจัดให้ดู
ไม่สนเดี๋ยวรอดู
ใช่เดี๋ยวรอดูไม่เป็นไรมันบอกเก่งเดี๋ยวรอ
อ่ะ